และวันนี้ครับพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยววันศุกร์แบบนี้ แน่นอนก็เป็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ด้วย
ใช่ค่ะ
หนึ่งใน festival หนึ่งในอาหารหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเหล่านี้ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ทั้งนั้นเลยครับ Better Future ของเราครับวันนี้ต้องบอกว่าได้รับเกียรติจากรองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับคุณจิรวดีคุณทรัพย์นะฮะจะมาพูดถึงแคมเปญใหญ่ด้วยต้องบอกว่าเป็น high season ใช่ไหมฮะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับ
อา ช่วงนี้
Thailand Winter Festival การท่องเที่ยวในเทศกาลสำคัญอยู่ในสายกับเราแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณสการสวัสดีค่ะ
ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของภาพรวมการท่องเที่ยวไทยในปีนี้ค่ะ
คุณภัทรดานะคะ
อยากทราบว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เอ่อสำหรับภาพรวมนะคะเอ่อตอนนี้เนี่ยในส่วนของนักท่องเที่ยวตลาดต่างประเทศเนี่ยนะคะ เราก็เห็นแนวโน้มทิศทางเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นไปตามเป้าที่ทางททท.วางเอาไว้นะคะ
อืม
ก็คือ สามสิบห้า ล้านคนนะคะ ประมาณการที่ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงมกราถึงสามสิบเอ็ดตุลา ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เรามีนักท่องเที่ยวประมาณ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด ล้านคนเข้ามาแล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งก็คิดว่าจนถึง สิ้นเดือนธันวาเนี่ย คาดการณ์ก็เป็นไปตามเป้าคือ สามสิบห้าถึงสามสิบหกจุดเจ็ด ล้านคนค่ะ นะคะ
นี่นะครับนี่คือภาพรวมของการท่องเที่ยวของปีนี้
ค่ะค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะเมื่อกี้นี้เกริ่นบอกคุณผู้ชมไปว่านี่แหละเราเข้าสู่
ค่ะ
High Season แล้วกับ Thailand Winter Festival ด้วยต้องถามเลยครับว่ากิจกรรมที่จะเกิดขึ้นกับ Thailand Winter Festival ครับมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจนับจากนี้บ้างครับท่านครับ
ค่ะเอ่อจริงๆตัว Thailand Festival เนี่ยนะคะก็คือถือว่าเป็นตัวเร่งที่สำคัญนะคะเพื่อที่จะให้เอ่อเป้าหมาย ในส่วนของรายได้ ที่มาจากการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะให้เป็นไปตามเป้าที่ทางรัฐบาลได้วางเอาไว้นะคะเอ่อเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทางรัฐบาลโดยเอ่อท่านสรวงศ์เทียนทองนะคะก็ได้มีการแถลงข่าวในส่วนของเทศกาล Thailand Winter Festival ไป
ครับ
นะคะกิจกรรมเนี่ยเรียกว่าเป็นการจัดกิจกรรม ภายใต้ธีมของ Seven Wonder นะคะเป็นกิจกรรมที่
อืม
Seven Wonder of Thailand ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เรียกว่าอยู่ทุก corner ของประเทศไทยทุกมุมเมืองของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเมืองน่าเที่ยวหรือเมืองท่องเที่ยวหลักนะคะซึ่งกิจกรรมทั้งเจ็ดหมวดหมู่เนี่ยซึ่งเป็นไฮไลท์นะคะที่เราจะเชิญชวนทั้งนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เดินทางเข้ามาแล้วให้เดินทางเพื่อที่จะเข้าไปถึงพื้นที่ต่างๆเนี่ย มุ่งมั่นที่จะให้เขาเกิดการค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นหรือว่าขยายวันพักเฉลี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ เทศกาลทั้งเจ็ดอันที่เป็น Seven Wonder of Thailand ก็ประกอบด้วยเทศกาลลอยกระทงนะคะ
อืม
ซึ่งก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นประเพณีลอยกระทงทรงคุณค่าที่สะท้อนความเป็นไทยอย่างสร้างสรรค์
ครับ
และก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มีมาช้านานแล้วนะคะ เราก็มาทำสร้างมูลค่าเพิ่มให้กิจกรรมเนี่ย โดยจะมีการจัดงานเนี่ยทั่วประเทศเลยนะคะ เริ่มจากกรุงเทพมหานครเนี่ยจะมีงานที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดขึ้น ชื่อว่างานสีสันแห่งสายน้ำนะคะ
อืม
ถือว่าเป็นมหกรรมลอยกระทง
ครับ
ณคลองประดุงกรุงเกษมนะคะ ย่านหัวลำโพง เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยงานลอยกระทงของวัดอรุณ
อืม
ราชวรารามมหาวิหารนะคะ ซึ่งก็จะเริ่มขึ้นวันที่
ค่ะ
สิบสี่ ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ รวมถึงหัวเมืองหลักๆสำคัญสำคัญที่เป็นสะท้อนอัตลักษณ์ท้องถิ่น อย่างเช่น ประเพณีลอยกระทงที่สุโขทัยนะคะ แล้วก็ที่ศรีสัชนาลัยนะคะ ประเพณียี่เป็งจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ระยะเวลาก็จะจัดงานในช่วงใกล้ๆเคียงกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ รวมถึงเรื่องของการลอยกระทงสายนะคะ ไม่ทราบว่าทั้งสองท่านเคยได้ยินไหมคะว่าลอยกระทงสายที่จังหวัดตากนะคะ
อืม เป็นยังไงครับความพิเศษครับท่านครับ
ค่ะ ก็ ก็จะเป็น กระทงสายใช้กะลามะพร้าวในการร้อยเป็นประมาณ
อืม
หนึ่งพัน ดวงนะคะลอยในแม่น้ำนะคะแล้วก็
อืม
ถึงวัน งานจะมีถึงวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ
ครับ
ตลอดจน ที่ประเพณีลอยกระทงกาบกล้วย อันนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ที่เราไปรื้อฟื้นประเพณีท้องถิ่นขึ้นมานะคะ
อืมค่ะ
เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ ชุมชนในท้องถิ่นด้วยนะคะ ที่อำเภอแม่กลองจังหวัดสมุทรสงคราม อันนี้ก็จะเริ่มประมาณ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกาค่ะนะคะ แล้วก็รวมถึงเรื่องของประเพณี
อืม
สม นาน้ำคืนเพ็ง เสงประทีปของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะฟังดูแล้วก็จะอาจจะไม่คุ้นหู
อืม ครับ
แต่ว่าทุกกิจกรรมประเพณีของท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นเนี่ยททท.ก็สรรสร้างสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ส่วนกิจกรรมต่อไปนะคะ ที่เป็นหนึ่งใน Seven Wonder ก็คือเทศกาลเคาน์ดาวน์แน่นอนที่สุดค่ะ มันก็จะเริ่มเราก็จะเป็น เข้าสู่ช่วงของการเฉลิมฉลองนะคะ ซึ่งก็เริ่มตั้งแต่คริสต์มาสที่เป็นประเพณีของทางตะวันตกนะคะ ปีนี้ยิ่งใหญ่ตระการตามากๆนะคะ ในส่วนของเคาน์ดาวน์นะคะ มีทั้งเรื่องของการจัดพลุแสงสีเสียงผสมนะคะ แล้วก็ การจัดดนตรีจากศิลปินชื่อดังนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งก็ตอนนี้ก็อาจจะมีเอ่อเอ่อแพรมๆออกมาบ้างแล้ว
อา
อืมลิ
ว่าในระดับ
ใช่แล้ว
ซ่า
โลกใช่ไหมคะ
<chuckles> ค่ะ
น้องลิซ่า
ว่าจะมีใครบ้างใช่ค่ะนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ติดตามกันได้อาจจะเป็นเอ่อ iconic place ที่อยู่ทั่วกรุงเทพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์ที่กรุงเทพนะคะ
อืม
แล้วก็มี Amazing Countdown ที่เชียงใหม่เป็นต้นนะคะเอ่อรวมถึงสุพรรณบุรีสงขลาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเห็นว่าจะมีการกระจายการจัดงานทุกทุกมุมของประเทศไทยนะคะ
อืม
ส่วนกิจกรรมที่สามเป็นกิจกรรมเชิงกีฬานะคะ Amazing Thailand Marathon Bangkok ซึ่งอันนี้ก็จะเริ่มในวันที่หนึ่งธันวาปีนี้สุดพิเศษเลยค่ะ เรามีเอ่อนักวิ่ง เอ่อชื่อดังระดับโลกมาร่วมกับเราด้วยนะคะตลอดจนถึงเรื่องของงานเอ่อวิ่งเทรลโฮกาเชียงใหม่ไทยแลนด์นะคะ
อ๋อค่ะ
by ยู ที เอ็ม บี อันนี้ก็เป็นระดับ international เหมือนกันนะคะ ซึ่งจะดึงนักเอ่อกีฬาเอ่อนานาชาติเนี่ยเข้ามาจัดขึ้นในช่วงวันที่ ห้า ถึงวันที่ แปด ธันวาค่ะ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ รวมถึงที่บางแสนด้วยกันก็มีเรื่องของการจัดเอ่อตัวกิจกรรมขึ้นเช่นกันนะคะเอ่อเอ่อโคราชก็มีเรื่องของมาราธอนนะคะ ก็จะเห็นว่าต่างๆ เหล่านี้ค่ะ จะเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นจังหวัดภูเก็ตก็จะมีไตรกีฬาในช่วงเดือนพฤศจิกายนเช่นกันนะคะ ก็จะมีเอ่อสำหรับชาวไทยที่อยู่ในประเทศสะดวกที่ไหนก็เราสามารถที่จะเดินทางไปร่วมกิจกรรมนั้นได้นะคะ นี่ก็จะเพิ่มในเรื่องของค่าใช้จ่ายและการกระจายตัวนักท่องเที่ยวเข้าสู่พื้นที่ในแต่ละจังหวัดนะคะ
ค่ะ
กิจกรรมที่สี่อันนี้เป็นเรื่องของการนำเสนออัตลักษณ์ศิลปวัฒนธรรมนะคะประเพณีและเอกลักษณ์ที่โดดเด่นประจำท้องถิ่นนะคะ
ครับ
ก็จะมีในส่วนของมหัศจรรย์ช้างสุรินทร์วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ส่วนของงานใส่ไทย festival ค่ะเอ่อเกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัดเอ่ออุบลราชธานีนะคะ เชิญชวนให้คนมาใช้ผ้าไทยอะนะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการเอ่อค่าใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวนะคะ
อืม
ที่จะทำให้เอ่อชาวบ้านเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
ครับ
ตลอดจนประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสเอ่อที่จังหวัดนครเอ่อสกลนครนะคะ อันนี้สวยเป็นประเพณีที่สวยงามมาก แล้วก็พี่น้องที่นับถือศาสนาคริสต์ที่อยู่ที่จังหวัดเอ่อสกลนครเนี่ยค่ะทำออกมาได้ดีมากอยากจะเชิญชวนคนไทยทุกท่านนะคะ
อืม
ให้ไปมีประสบการณ์เอ่อร่วมกันที่จังหวัดสกลนครนะคะ ส่วนกิจกรรมที่ห้านะคะเอ่อ Wonder สำหรับเอ่อ number five ของเราเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการเทศกาลอาหาร มหกรรมอาหาร Food Festival
ครับ
ซึ่งจะเกิดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า ธันวานะคะ แล้วก็เอ่อเทศกาลปลาร้าหมอลาอีสาน to the world นะคะฟังชื่อแล้วก็น่าสนใจมาก
โอ้โฮ <chuckles>
ค่ะ
น่าสนใจมาก
นะคะ เนาะ
สำหรับส
ครับ
คอปลาร้า
ค่ะ
อื ม
Northern Coffee Gathering สองพันยี่สิบสี่ นะคะอันนี้ก็คนที่เป็น Coffee Lover นะคะ ก็ไปได้ที่จังหวัดเชียงใหม่งานจะมีตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกาจนถึง หนึ่ง ธันวาเลยค่ะนะคะ แล้วก็ตัว Hidden Gem Festival ที่จัดขึ้นที่กรุงเทพนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจที่จะมีอาหารที่ให้ให้ได้ชิมกันนะคะ ส่วนลำดับที่ หก เทศกาลดนตรีเพิ่มความคึกคักนะคะ ด้วยกิจกรรมด้านดนตรีที่จะจัดขึ้นในหลายพื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Wonder Fruit นะคะ อันนี้ก็ชื่อดังมากนะคะ ก็
อืม
มีศิลปินดีเด่นเยอะมากที่จะเข้าร่วมงาน Wonder Fruit นะคะ สิบสองถึงสิบหก ธันวาที่จังหวัดชลบุรีนะคะ แล้วก็ Rolling Loud นะคะ Thailand สองพันยี่สิบสี่
อื ม
ปีนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ
ครับ
ที่พัทยานะคะ
อืม
แล้วเราก็จะมีงาน Big Mountain นะคะ ที่นครราชสีมา ตลอดจนเทศกาลดนตรีนานาชาตินะคะ มาโฮ ราซบที่ที่ปทุมธานีค่ะนะคะ
โอ้โฮ เท่าที่ฟังดูเนี่ยแคมเปญเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
มากเลยตั้งแต่วันนี้
ใช่นะคะก
ยาวไปจนถึง โอ้โฮ
็ อย่างที่เรียนค่ะว่า ทางรัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะขับเคลื่อนให้กิจกรรมทุกอย่างเนี่ยคือนักท่องเที่ยวเดินทางมาถึงแล้วนะคะเขา
ครับ
สามารถที่จะไปมีประสบการณ์ แล้วก็เพิ่มวันพักนะคะ แล้วก็การเดินทางเข้าไปมีประสบการณ์ในแต่ละพื้นที่นี่ก็นำมาซึ่งการใช้จ่ายนะคะเพิ่มค่าใช้จ่ายต่อหัวของนักท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะ อันสุดท้ายอันนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ เป็นเทศกาลแสงสีนะคะ Lighting and Illumination นะคะ ก็ถือว่าเป็น flagship ตัวใหม่ของของประเทศไทยเลยนะคะ เป็นงานชื่อว่าวิจิตรเจ้าพระยา สองพันยี่สิบสี่
อืม
ปีนี้เราจัดเป็นปีที่สามแล้วนะคะ แล้วก็สองปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงเลยนะคะ แล้วก็วิจิตรเจ้าพระยาเนี่ยจะกลายเป็นงานประจำปีที่ถูกสร้างการรับรู้ในระดับโลกนะคะ ปีนี้จะจัดขึ้นวันที่ สิบหก พฤศจิกาจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาเดือนหนึ่งเลยนะคะที่
อืม
เราจะให้คนทั้งคนไทยและชาวต่างประเทศนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะตลาดระยะใกล้ที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ
อืม
ค่ะ
อ่าสัญญาณสายน่าจะหลุดไปไม่เป็นไรนะครับ
อืม
ก็เรียกว่าถือว่าเป็นภาพรวมนะฮะของกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับกับ Thailand Winter Festival ฮะซึ่งต้องบอกว่าหลากหลายกิจกรรมที่น่าสนใจครับ และแน่นอนว่าก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยเองแล้วก็ต่างชาติเนี่ยเดินทางมาเที่ยวในทุกๆเทศกาลที่จะเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ อย่างที่คุณจิรวดีได้บอกไปคือ
ครับ อืม
Seven Wonder พี่บอลมีทั้งเรื่องของลอยกระทงเขาดาวน์น้องลิซ่าจะมาเนาะกีฬาต่างๆ
ครับ อืม อา
วัฒนธรรม เรื่องของอาหาร เรื่องของดนตรี แสงสีคือวิจิตรเจ้าพระยา อันนี้คือพี่บอลปีที่แล้วได้มีโอกาสไปดู
เป็นยังไงครับ
ก็จะมีโดรนเนี่ยอยู่
โอ้โฮ
บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา คือนักท่องเที่ยวเนี่ยไปจับจองริมแม่น้ำพี่บอลสวยงามมากๆเรื่องของวัฒนธรรมอย่างที่เมื่อกี้ท่านได้บอกไปเรื่องของ
สวยงามมาก อืม ครับ
เทศกาลดาวช่วงคริสต์มาสสกลนครเนาะหลายคนก็อาจจะไม่เคยได้ยินไม่เคยไปเนาะ
อ่า ครับ
อ่ะทีนี้ค่ะตอนนี้สายพร้อมแล้วนะ
กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะเดี๋ยวขอถามคุณจิรวดีนิดนึงค่ะว่าเรื่องของการตั้งเป้ารายได้ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวในครั้งนี้คือต้องบอกว่าเทศกาล Thailand Winter Festival เนี่ยดีมากๆตั้งเป้าไว้ว่ายังไงบ้างคะ
คือคือตัว Thailand Winter Festival เนี่ยนะคะเป็นตัวที่ เรานำมาในการที่จะเสริมในส่วนของรายได้ จาก การเดินทางของนักท่องเที่ยวนะคะเพราะว่าตัวกิจกรรมเหล่านี้ที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะจะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางเข้ามาเพิ่มขึ้นนะคะในส่วนของตลาดที่อยู่ระยะใกล้เพราะว่าใช้เวลาในการตัดสินใจสั้นๆได้แต่สำหรับตลาดนักท่องเที่ยวระยะไกลที่ตัดสินใจเดินทางมาแล้วซึ่งปีนี้เนี่ย
ครับ
มีการเติบโตที่ดีมากนะคะถือว่าเรา
ครับ
recover มาเนี่ย น่าจะร้อยละเก้าสิบห้าเมื่อเทียบกับปีหกสองก่อนโควิดนะคะแต่ว่าอัตราเกิดเติบโตถ้าเทียบกับปีที่แล้วปีหกหกเนี่ยก็อยู่ประมาณที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเราก็ถือว่า ทีนี้การการที่มีตัวนี้เนี่ยเราต้องการที่จะเพิ่มตัวค่าใช้จ่ายให้นักท่องเที่ยวนะคะซึ่งตัวค่าใช้จ่ายรวมที่วางเอาไว้เนี่ยหรือว่าตัวรายได้จากการท่องเที่ยวของนักนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะเราวางรวมเอาไว้เนี่ยอยู่ที่ สามจุด สาม ล้านล้านบาทนะคะซึ่งตัวนี้คิดว่า ดูจากแนวโน้มแล้วเนี่ยน่าจะเป็นไปตามเป้าด้วยด้วยกิจกรรมต่างๆที่ถือว่าเป็น เรามานำมาเป็นอัตราเรียกอะไรนะคะเป็นเครื่องเครื่องเครื่องยนต์เร่งในการที่จะเพิ่มตัวรายได้ให้ได้ตามเป้าหมายตามที่รัฐบาลวางเอาไว้ค่ะ
อืม นี่นะครับในช่วงท้ายแล้วฮะอยากให้ท่านเชิญชวนดีกว่ากับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามชม
ค่ะ
Better Future อยู่นะครับทั้งไปเที่ยวด้วยแล้วก็อีกมุมหนึ่งอีกหน้าต่างหนึ่งก็คือการเป็นเจ้าภาพในการรองรับนักท่องเที่ยวเป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วยเพราะว่านักท่องเที่ยวจะเดินทางมาจากทั่วโลกเข้ามาในประเทศไทยในช่วงท้ายครับ
ค่ะ ใช่ค่ะในอันดับแรกเลยนะคะคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยค่ะที่คุณสกัน เรียนไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเรื่องของการเป็นเจ้าบ้านที่ดีก่อนนะคะเราเนี่ยต้อนรับนักท่องเที่ยวมาแล้วประเทศเราก็จะเป็นประเทศที่นักท่องเที่ยวเนี่ยให้ความนิยมเป็นอันดับต้นๆของโลกนะคะดังนั้นเนี่ยคนไทยร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะมีอะไรตรงไหนที่เราสามารถที่จะแนะนำนักท่องเที่ยวได้เราต้องช่วยกันนะคะเพราะถือว่าตอนนี้รายได้จากการท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นรายได้ที่มีความสำคัญกับเศรษฐกิจไทยนะคะดังนั้นเนี่ย
อืม
ประโยชน์นอกจากเกิดจากชุมชนแล้วก็คือเกิดประโยชน์กับภาพรวมต่อประเทศด้วยนะคะ สุดท้ายในส่วนของการเชิญชวนนะคะ เดือนพฤศจิกาเดือนธันวาเป็นเดือนแห่ง festival เป็นเดือนแห่งเทศกาลนะคะปีนี้เนี่ยรัฐบาลเนี่ยได้จัดให้ได้ให้นโยบายในเรื่องของการจัดกิจกรรมเนี่ยทั่วทั่ว ภูมิภาคทุกภูมิภาคนะคะขอเชิญชวน คนไทยและก็ทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะ ร่วมสัมผัสประสบการณ์อันทรงคุณค่าที่ทางการท่องเที่ยวประเทศไทย แล้วก็ภาคเอกชนหรือว่าหน่วยงานภาครัฐอื่นๆ ได้จัดกันขึ้นภายใต้เทศกาล Thailand Winter Festival นะคะ ซึ่งก็มีอยู่ทั่ว ทั่วประเทศไทยในหลายๆจังหวัดนะคะ แล้วก็ กรมอุตุนิยมก็ได้ประกาศแล้วว่าปีนี้น่าจะหนาวกว่าปี
อืม ก
ก่อนๆนะคะ
่อนๆอืม
เราก็ออกมาสัมผัสความหนาวแล้วก็พร้อมกับ มีประสบการณ์ที่ดีกิจกรรมสนุกสนานทั้งกิจกรรมทางวัฒนธรรม กิจกรรมการแสดงทางดนตรีแสงสีนะคะ แล้วก็อาหารไทยที่ต้องห้ามพลาดนะคะ
อืม
ก็อันนี้ก็เราจะได้มีโอกาสในการที่จะได้ร่วมสนุกแล้วก็สร้างความทรงจำที่ดีก่อนสิ้นปีเพื่อที่จะ ในคนในครอบครัวเพื่อนฝูงนะคะ แล้วก็สร้างความอบอุ่นในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้ต้อนรับปีใหม่ปีหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ครบถ้วนสมบูรณ์ทีเดียวค่ะในเรื่องของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ
อืม
Thailand Winter Festival ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณจิรวดีคุณทรัพย์ รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
แน่นอนนะฮะ
ค่ะ
อย่างที่บอกไปนะครับ เรื่องราวของนักท่องเที่ยว เดินทางมาจากทั่วทุกมุมโลกครับ เพื่อที่จะมาเที่ยวในประเทศไทยในช่วง High Season ที่จะถึงนี้ Thailand Winter Festival เราในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านนะฮะ
อืม
ก็ต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างดีด้วยและ